2 3 ยกครับ จบจากคู่นี้ สิงห์สิทธิ์ประกายเพชรกับ900,000สิทธิ์เจยูริครับขึ้นไปนั่งรอบนเวทีประธานนะครับ คู่ที่สี่ เพชรดีใจอปริญญากับเพชรสองฝั่งสิทธิ์เจ๊ปอครับ เบิกนมเบิกกระจับครับคู่ที่ห้า ดินแดงสิทธิ์วัดสระแก้วกับ F16 กองยศภูริโซน คู่ที่หก พรพรหมลูกสวนกับสายฟ้าสิทธิ์วัดสระแก้วเบิกนมเบิกกระจับนะครับนักมวยที่ชกแล้วต้องเอานมกับกระจับมาคืนทุกครั้ง นะครับ เพราะว่า คู่ต่อไปเขาจะได้ใช้ครับ แต่เราต้องเข้าใจตามนี้ด้วย
ไลฟ์สดมวยสยามภาคกลางนะครับมาเลย โค้ชสองครับผาหมดสิพัฒน์แก้วครับ
ยกที่หนึ่ง เข้ามาแล้วประกบในเลยนะครับ ฝ่ายแดงนี่จอมยุทธมหาภัยผาบน จับได้ล็อกแทงซ้ายแทงซ้ายแทงซ้าย เอา โอ้โห ทีมงานวัดสระแก้วบอกว่า เมื่อสักครู่นี้มันใส่แว่นมานี่มันเผือกครับ ได้แล้วครับเอา โอ้โหครับ
โอ้ยมันแทงโหดมากเลยมันแทงโหดมากเลย
แม่วันนี้มาถูก ขวางขวาครับเจอแทงซ้าย ตี ตีโต้ครับ ขยับโยกเข้ามาหมดล็อกตี ตี ตบด้วยเข่าขวาครับมา กรรมการได้ลงสู่ทวีแยกมากลางเวที ล็อกเข้ามา ตี ตี นับครับนับ พยักหน้าหน่อย มา เอาเลยไว้ขวาหมดต่อย ตี ตีสวนครับเอามา เอามา ขวาขวาครับตี ตบด้วยเข่า แทงซ้ายแทงซ้าย ครับโอ้ครับ กลับอาจารย์ณรงค์สุขนำเห็นว่า ต่อยต่อไปอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับก็ยุติการชก นะครับแล้วก็ชูมือให้ทาง ฝ่ายแดงครับผาหม่อนสิทธิ์วัดสระแก้วครับเป็นฝ่ายชนะ เทคนิคสองไปในยกที่หนึ่ง
โอเค
ยังไม่ได้